หอยแครงนำพี่น้อง อืมอืม
สาวนุชพาแซ่บ
สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกับสาวนุชอีกแล้วนะจ้า มื้อนี้สาวนุชก็ได้ตำเหลาบัวเนาะพี่น้องเนาะ ทะเลรวมเนาะพี่น้องอืม เหลาบัวก็สิเป็นอัน นี่จ้ะ รากขาวๆเนาะพี่น้องเนาะ ใส่หลายอย่างเนาะจ้ะใส่กุ้งสดกุ้งสุกเนาะพี่น้องเนาะใส่หมึกใส่ปูม้าเนาะพี่น้องเนาะหอยแครงเนาะจ้ะหมูยอเนาะจ้ะ ทะเลรวมเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆนัวๆคือเก่าเนาะจ้ะ สาวนุชก็พาพี่น้องมาตำอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่ตำก็บ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ อื้อได้แคบหมูนำจ้ะพี่กรอบๆแล้วจ้ะ พี่อื้อ อื้อ แซ่บหลายพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเลยเนาะจ้า อืม อืม หอยแครงนำพี่น้อง อืมอืม ไหลบัวทะเลรวมเนาะพี่น้องเนาะ อืม ปูม้าพี่น้อง อืม สดๆกรอบๆเลยเนาะจ้ะ อืม อืมเดี๋ยวถั่วพูนำจ้ะ อืม อืม เหลาบัวพี่น้อง อืม อืม กรอบๆเลยเนาะจ้ะ อืม อืม หอยแครงเนาะพี่น้อง อืม อืม มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง อืมอืม ใส่หมึกนำเด้อพี่น้อง อืม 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 ลืมเลยพี่น้อง ข้าวปุ้นนะจ๊ะพี่น้อง หรือว่าขนมจีนนั่นแหละพี่น้อง อืม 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 มีหยังก็ตำรวมใส่หมดพี่น้อง อืม อืม ตำยามใดก็แซ่บยามนั้นล่ะพี่น้อง ตำเองก็แซ่บเองเนาะพี่น้อง อืม เหลาบัวพี่น้อง กรอบคักอืม อืม อืม แบบผักขาคือเก่าพี่น้อง อ๋อ อืม อูมามิพี่น้องแซ่บหลาย มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้าพี่น้องเบิ่ง อืม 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 อืมพี่น้องอืม น้ำแบบหลายแบบนัวเนาะจ้ะเนาะอืม อืม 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 ดูดกลับไปพี่น้อง ปูม้าเนาะจ้ะ อืม ดูดหอยเทื่อหนึ่งพี่น้อง <laughs> อืม อืม กรอบได้ใจอีหลีพี่น้อง อืม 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 เผ็ดแซ่บนัวคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อืม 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 แคบหมูกรอบๆค่ะพี่น้อง อืม ป๊าดเบิ่ง สุดยอดค่ะ บ่แซ่บก็บ่ได้เนาะจ้ะพี่น้องเฮ็ดเอง เอาละเนาะจ้ะพี่น้องสาวนุชก็ฝากพี่ฝากน้องเขามาติดตามสาวนุชแหน่เนาะพี่น้องเนาะ เขามากดไลค์กดแชร์เขามาให้กำลังใจสาวนุชนำเนาะจ้า มื้อนี้สาวนุชก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้าสาวนุชก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เนาะจ้า มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า